น่าอยู่ในอาชีพนี้อย่ามองรายได้เป็นเรื่องเรื่องใหญ่เลย มองรายได้เป็นเรื่องรองไปเลย นะครับนะ เพราะ หน้าที่เราคือกึ่งช่วยเหลือสังคม โอเครายได้เราจำเป็นถ้าเราอยู่ในอาชีพนี้เราต้องมีรายได้แต่อย่ามองเป็นเรื่องใหญ่ เพราะฉะนั้นผมอยากจะสื่อสารให้พวกท่านทราบว่านะ ท่านเจอ ใครก็แล้วแต่ที่ถูกรถชนได้รับบาดเจ็บ รถหลบหนีจำเนียนไม่ได้ คุณช่วยบอกเขาสิว่าไปเบิกเงินที่ คอพอ ลูกค้าซื้อประกันกับคนอื่นซื้อใครก็ได้แล้วแต่ นะแต่ลูกค้าไม่เข้าใจ ว่ากรมธรรม์คุ้มครองอะไรคุณช่วยสอนเขาสิครับถ้านี่ลูกค้าอะไรนั้นไม่ได้ซื้อประกันกับคุณเลยคุณไม่มีรายได้ก็ช่วยเขาเถอะเพราะฉะนั้นอย่ามองรายได้เป็นหลักมองเป็นเรื่องรองไปเลยเพราะฉะนั้นเราพร้อมที่จะช่วยเหลือคนทุกคนนะ ที่ไม่เข้าใจเรื่องเงื่อนไขกรมธรรม์ เราสามารถที่จะดูแลเขา ผมยังเชื่อนะว่านะ ขนาดเขาไม่ใช่เป็นลูกค้าคุณคุณยังดูแลเขาเลย ปีหน้าถ้าเขาหมดประกันภัย เขาซื้อคุณแน่เพราะฉะนั้นอาชีพนี้อย่ามองรายได้เป็นหลักนะมองเรื่องผลประโยชน์ลูกค้าลูกค้าต้องซื้อเบี้ยถูกคุ้มครองดีบริการเยี่ยมคอมน้อยหน่อยเรื่องเล็กนะหรือไม่มีก็ไม่เป็นไรฉะนั้นอย่ามองรายได้เป็นหลักนะครับ อาชีพนี้ ทุกคนทำอาชีพนี้เนี่ยนะ ผมถือว่าช่วยเหลือตัวเองใช่ไหม ท่านเป็นผู้หนึ่งที่อาจจะถูกรถชน ได้ได้รับบาดเจ็บ เวลาคนที่ถูกรถชนได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะ เขาคิดถึงอะไรก่อน นะทุกคนถูกรถชน ได้รับบาดเจ็บแขนหักขาหักนึกถึงโรงพยาบาลแน่นอน อยากจะนอนโรงพยาบาลดีๆแต่รู้ไหมว่ารถรถคู่กรณีนะที่ชนคุณเนี่ย เขามีประกันประเภทไหนนะถ้ามีแต่ถ้ามีแต่พรบอย่างเดียว นะครับนะในวงเงิน แปดหมื่น แขนหักขาหักคุณกล้านอนโรงพยาบาลเอกชนเหรอคุณต้องไปนอนโรงพยาบาลของของรัฐนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณทำให้รถหนึ่งคันซื้อประกันนะ ประเภทสามหรือประเภทหนึ่ง สอง สามก็ได้ที่ให้การคุ้มครองที่ดีกว่า นะ ถ้าเกิดตายเราห่วงอะไร แน่นอนผมไม่เคยตาย แต่ผมก็อ่านใจคนใกล้ตายได้ว่า เวลาเขาเกิดถูกรถชนแล้วจะเสียชีวิตเนี่ยเขาคิดถึงพ่อแม่เขาเขาคิดถึงลูกเมีย คิดถึงคนที่อยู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 ่เบื้องหลัง ถ้าวันนี้นะ หลายหลายคนมีวงเงินนะ ในวงเงินหนึ่งล้านรวมพรบแล้วหนึ่งล้านสามแสน แน่นอนนะ มีคนที่ดูแลพ่อแม่เขาละ ดูแลลูกเขาละดูแลสามีภรรยาเขาละ เพราะฉะนั้นนะเพราะฉะนั้นเท่ากับเราทำให้รถหนึ่งคันมีประกันภัยเนี่ยเราทำให้นะ เราช่วยตัวเองละเพราะรถคันนั้นมาชนเราชนเพื่อนเราชนญาติเรา นะเพราะฉะนั้นทำทำอาชีพนี้ถ้าช่วยตัวเอง ทำให้รถทุกคันนะที่อยู่ในประเทศไทยทั้งหมดซื้อประกันอย่างน้อยๆไปสามก็ยังดี ถ้าเกิด มีโอกาสมาชนเรา เราก็ถือว่าเราช่วยเหลือตัวเองละเราทำให้รถเขามีประกันภัยเข้ามาชนเราเราก็นอนโรงพยาบาลดีๆได้ไหมฮะใช่ไหม เบิกค่ารักษาพยาบาลได้ดีๆเลยครับ ช่วยเหลือสังคม นะ ประชากรหกสิบกว่าล้านคนเกือบจะเจ็ดสิบละ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ยังไม่มีใครรู้ถึงสวัสดิการของรัฐเลย ทุกคนถูกรถชนแล้วรถหลบหนี จำชื่อไม่ได้ทุกคนคิดว่าโอ้ซวยแล้วดิ ไม่รู้จะบอกกับใครเลยนะ เพราะฉะนั้น เราไปบอกเขาสิว่าใครถูกรถชนแล้วรถหลบหนีจำทะเบียนไม่ได้ ไปเบิกกับคปภเลยครับ คุณไปนอนโรงพยาบาลไหนก็ได้ที่ใกล้ที่สุดคปภมีงบให้คุณสามหมื่น เป็นค่ารักษาพยาบาลนะ ขอให้คุณเกิดจากรถท่านเองรถคันนั้นหลบหนีจำทะเบียนไม่ ไม่ได้นะ คุณบอกเขาสิครับ ช่วยสังคมสิครับนะ เพราะฉะนั้นรัฐให้ค่ารักษาพยาบาลฟรีรวมทั้งค่าปลงศพด้วยก็คือค่ารักษาพยาบาลให้ไม่เกินสามหมื่นตามใบเสร็จเป็นจริง ถ้าเกิดรักษาละสามหมื่นแล้วมาตายขึ้นมายังได้ค่าปลงศพอีกสามหมื่นห้า เพราะรัฐให้ถึงหกหมื่นห้าแล้วล่ะ ประชาชนไม่รู้ไงคุณไปเผยแพร่ไปบอกเลยไปช่วยสังคมสิครับ ช่วยในประเทศชาตินะ โรงพยาบาลของรัฐมีคนไข้อยู่แล้วมากมายอย่าเพิ่มภาระโรงพยาบาลของรัฐ โรงพยาบาลของรัฐขอให้เป็นโรงพยาบาลที่ดูแลคนป่วยที่เป็นโรคเบาหวานโรคหัวใจโรคอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่เกี่ยวกับรถ ถ้าเกิดรถคันนั้นมีประกันภัยนะตามที่สวัสดิการที่ให้ไว้ ซื้ออย่างถูกถูกต้องมีวงเงินอย่างน้อยๆหนึ่งล้านบาทนะ ก็เท่ากับเรานอนโรงพยาบาลนะเอกชนก็ได้อย่างเช่นแขนหักแทนที่จะไปรอรอหมอจากโรงพยาบาลของรัฐอาจจะอาจจะต้องใช้เวลาถึงสิบห้าวัน นะซึ่งเราต้องทนเจ็บทน ผ้าพันแผลไปก่อนเหรอเราเข้าโรงพยาบาลเอกชนผ่าแต่เดียวนั้นเลยแต่แต่ค่าใช้จ่ายก็ต่างกันใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นโรงพยาบาลของของรัฐเนี่ย ไว้ให้กับคนไข้ที่เป็นคนไข้อนาถาคนไข้นี้ไม่มีตังค์ ส่วนถ้ามีประกันภัยเราใช้เอกชนครับ ผมพูดประโยคนี้บางบริษัทประกันประกันภัยก็ต่อว่าผมก็ไม่เป็นไรอันนั้นเราซื้อสวัสดิการนะครับนะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่มภาระให้โรงพยาบาลของรัฐนะคนที่มีประกันภัยแล้วใช้โรงพยาบาลเอกชนแพงหน่อยไม่เป็นไรนะครับนะอย่างน้อยซื้อของสะดวกสบายนะ คนขับรถชนคนนะอาจจะติดคุก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณไม่มีวงเงินในการเจือจาเขา คุณซื้อแต่พรบอย่างเดียวอย่างว่าพรบเนี่ยเป็นกฎหมายที่บังคับคุณคุณไม่ได้ซื้ออยากจะซื้อหรอกแต่กฎหมายบังคับคุณต้องซื้อ พอคุณซื้อพรบปั๊บคุณไปชนคนตายขึ้นมานะ อย่างเงี้ยผมยกตัวอย่างไปชนนายกอายุสี่สิบเนี่ยนะคุณมีแต่พรบพรบจ่ายแค่สามแสน เด็กคนนั้นนะ ต้องใช้เวลาเป็นเอ่อต้องใช้ อีกตั้งสิบ สิบกว่าปีกว่าจะเรียนจบปริญญาตรีด้วยเงินสามแสนไม่พอแน่ เพราะฉะนั้นคุณจะไปพูดกับเด็กคนนั้นไปพูดกับญาติของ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 คนที่คุณไปชนเขาตายเนี่ยบอกว่าอย่าเอาเรื่องผมเนี่ยคุณคิดว่าเขาฟังคุณไหม ในเมื่อฟังในเมื่อในเมื่อคุณไม่มีเงินจ่ายเขาเป็นค่าปลงศพนะครับซึ่งจะให้เขาไปดูแลลูกเขา โอกาสขึ้นศาล โทษของการรอลงอาญาก็ยากยากใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันไม่เป็นเหตุแห่งบรรเทาโทษ ศาลจะสั่งจำคุกสามปีก็ได้ ว่าน่าเสียดายอย่างมากเลย นะครับคนที่ติดคุกเนื่องจากขับรถชนคนตายเนี่ย ออกจากออกออกจากคุกแล้ว ไม่มีหน่วยงานไหนรับเขาทำงานนี่คือน่าเสียดายเพราะหลายๆหน่วยงานเข้าใจผิดไงเพราะว่าเขาเขานึกว่าเขาเป็นอาชญากรไม่ใช่นะครับ คนพวกนี้ ที่ขับรถชนคนตายหรือชนคนบาดเจ็บสาหัสเนี่ยเป็นเพราะเขารู้เท่าไม่ถึงการ นะ งั้นรัฐได้ลงโทษเขาสะสมแล้วนะ ชนคนตายอาจจะติดคุกสามปีสี่ปีออกมา ทุกๆหน่วยงาน ควรจะรับเขาเข้าทำงาน หลายๆคนเข้าใจผิดที่ว่าโอ้ยคนนี้ติดคุกละคนคนขี้คุกละแม่เขามาทำงาน เพราะฉะนั้นคนคนนั้นไม่มีงานทำเขาต้องใช้ต้องกินต้องใช้ สักวันหนึ่งนะ เขาไม่มีเงินใช้เขาก็ต้องปล้นคุณนะ เพราะฉะนั้นเรามาบอกกับทุกๆคนเลย เรามา คนที่เราไม่อยากรับเข้าทำงานคือพวกที่ขี้โกง คอร์รัปชัน นะฮะอยากยกทรัพย์ปล้นทรัพย์ชิงทรัพย์ อย่างเงี้ยพวกนี้ไม่ควรเอาเข้ามาแต่คนที่ขับรถชนคนตายเนี่ย ชนคนบาดเจ็บสาหัสเนี่ยนะเพราะเนื่องจากเขาไม่รู้ว่าประกันภัยดียังไงเขาจะไม่ได้ซื้อ ไม่มีเงินไปเจือจาไม่เป็นเหตุแห่งบรรเทาโทษติดคุกออกมา ออกจากคุกละ รัฐลงโทษสะสมละ ประชาชนอย่างพวกเรา ควรจะให้โอกาสเขาในการทำงานในการหางานทำเขาไม่ใช่เอ่อไม่ใช่อาชญากรนะครับ เพราะฉะนั้นนะเพราะฉะนั้นเราควรจะสนับสนุนเขา ไม่งั้นก็เป็นภาระของประเทศอีกละ เขาไม่มีงานทำนี่ นะหน่วยงานบางหน่วยงานต้องต้องไปไปเลี้ยงดูเขาเหรอนะหรือไม่งั้นนะเป็นอาชญากรนะ จับเข้าไปเข้าไปคุกใหม่ก็เป็นภาระของประเทศอีกละซึ่งในคุกก็ต้องไปดูแลเขาอีกไปไปเลี้ยงเขากินข้าวเพื่อมามาเพื่อออกจากคุกแล้วเพื่อมาเป็นประโยชน์กับสังคมนะมาขายประกันก็ได้นะครับนะ มาทำงานกับบริษัทไหนก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นทุกๆองค์กรเนี่ยนะอย่ารังเกียจคนพวกนี้ เพราะทำธุรกิจนี้เนี่ยนะหนึ่งช่วยเหลือตัวเอง ช่วยสังคมช่วยเหลือประเทศชาติใช่ไหมล่ะ นั่นผมถึง คิดกุศโลบายนะนะ creative mind คือระบบความคิด เพราะฉะนั้นความคิดผมทำยังไงนะทำให้ทุกคนมีความคิดเปิด แล้วก็มาทำอาชีพนี้จนกระทั่งเรามีรายได้ที่ดี พอเรามีรายได้เราความเป็นอยู่ที่ดีๆแล้วคนมองหรือเราชักชวนคนนะทุกคนก็อยากจะเข้ามา ระบบความคิดนะนะความคิดเปิดละ เพราะธุรกิจใหม่ๆที่คิดแรกๆออกมาใครคิดแล้วลงมือทำนั้นรวยทุกรายเลย เพราะหลายๆคนคิดเป็นนะครับนะแล้วเราอยู่เฉยๆมันก็จนอ่ะ เพราะ MGM ผมคิดมาสิบกว่ายี่สิบปี มันมีตั้งหลายๆอย่างที่ที่ไม่สามารถที่จะจอยได้จนกระทั่งนะเมื่อปีห้าหนึ่ง นะหลายๆอย่างบรรจบกันโปรแกรมเมอร์กับบรรจบกันนะนะ ฐานพื้นฐานอะไรพวกนี้เราก็รู้หมดจนออกมาเป็น MGM นะครับนะความคิดตรงนี้ก็เริ่มเปิดละนะเพราะนั้นปีห้าหนึ่ง เราเริ่มทำละ นะโลกความคิดนะสมมติว่าผมเป็นเอ่อผมเป็นนายกแล้วกัน นะนายกคือคุณเคยเอ่อคุณเคยคิดหรือไม่ว่าอนาคตจากนี้ อีกสามปีข้างหน้าคุณอยากเห็นภาพพจน์ตัวคุณเองเป็นอย่างไร สมมติผมเป็นนายก ผมคิดว่าถ้าผมเข้ามาในในอาชีพนี้ผมตั้งความหวังอีกสามปีข้างหน้าแล้วกัน นะผมอยากจะมีนะบ้านหนึ่งหลัง บ้านหนึ่งหลังเดี๋ยวนี้ราคาล้านสองเป็นเป็นเป็นบ้านเล็กๆเท่าๆแหละนะเพราะฉะนั้นครอบครัวที่สมบูรณ์ประกอบด้วย มีบ้านสักหนึ่งหนึ่งหลัง มีรถสักหนึ่งคันเดี๋ยวนี้รถกระบะคันนึงก็เจ็ดแปดแสนละใช่ไหม มีเงินสดสักสามล้าน เพราะฉะนั้น ผมตั้งเป้าหมายว่าภายในสามปีนะผมน่าจะมี เงินนะมีสมบัติทรัพย์สินทั้งหมดประมาณห้าล้าน นะ เพราะหลายหลายคนจบปริญญาตรี ปริญญาตรีเนี่ยตอนนี้เงินเดือนหมื่นห้า คนที่จบปริญญาตรีนี่มีเงินเดือนหมื่นห้าเนี่ย เดือนหนึ่งเก็บห้าพันเก็บได้ไหม หลายๆคนบอกเก็บไม่ได้ ผมสมมติให้เก็บได้แล้วกัน ถ้าเกิดเก็บได้เดือนละเดือนละ ห้าพันนะปีนึงก็แค่หกหมื่นใช่ไหมล่ะ สิบปีหกแสน นะสามปีห้าล้าน คุณเก็บสิบปีคุณได้แค่หกแสนเองอ่ะ เพราะฉะนั้นคุณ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 ควรจะเก็บได้เก็บเงินได้ถึงห้าล้านคุณต้องใช้เวลาถึงแปดสามปีสี่เดือน นะ เก็บชาตินี้ไม่ทันเก็บชาติหน้าต่อนะได้ครับ ไม่ว่ากันเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดคุณทำจริงๆจังเนี่ยนะ วงเงินห้าล้านใช้เวลาสามปีเรื่องเล็กเลยครับ ซึ่งมีหลายๆคนนะปัจจุบันนี้มีบางท่านเนี่ยมีรายได้ต่อเดือนเดือนละสี่แสนกว่า แสนกว่าเรื่องปกติละนะครับ ความฝัน หลายๆคนฝันอยากจะมีรถอยากมีบ้านอยากมีเงิน เป้าหมายคือห้าล้านในสามปี แต่ความเป็นจริงล่ะ นะ คุณมีรายได้นะปีละแค่หกหมื่นเอง จากการเก็บเดือนละห้าพันไง เด็กยังหัวเราะคุณเลย เพราะฉะนั้น เราไม่ให้เด็กคนนี้หัวเราะ เราบอกเด็กคนนี้เราทำได้แน่แน่แน่นอนเลยนะนะเพราะฉะนั้น ตัวนี้เนี่ยนะอยากรวยต้องขายประกันรถยนต์นะผมคิดมาเมื่อตั้งแต่ปีเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้ว ผมก็มาในวงการนี้แค่แค่สองปี ผมมีรายได้ สี่ห้าหมื่นบาท ปีที่สามผมมีรายได้สองแสนกว่าต่อต่อเดือนนะต่อเดือน ทั้งในสมัยก่อนเนี่ยระบบเทคโนโลยีไม่ดีเท่าปัจจุบันนี้เนี่ยสมัยก่อนไม่มีระบบ LINE ไม่มีไม่มีเฟซบุ๊ก นะ ไม่มีไม่มีมือถือนะมีแต่แพ็คลิงหรือโฟลิงสมัยก่อนนะ เดี๋ยวนี้เทคโนโลยี พร้อมเลย นะโทรศัพท์เครื่องนึงทำได้ต่างหลายอย่างเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยอยากรวยต้องขายประกันรถยนต์เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่ง่ายเลยครับนะครับอ่ะ นะ ผมมีข้อมูลเมื่อปีห้าห้า นะ นะเบี้ยประกันภัยทั้งระบบเลยอันนี้ข้อมูลนี้อันนี้มาจากคอพอนะครับนะปีห้าห้านะ เบี้ยประกันภัยทั้งระบบเนี่ยนะเฉพาะวินาศภัยนะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นกว่าล้าน โดยแบ่งมาเป็นเค้กหนึ่งก้อน รถยนต์มีเบี้ยแสนแสนสามพันกว่าล้าน ส่วนแบ่งอ่าส่วนแบ่งในตลาดทั้งหมด ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เกือบหกสิบอะ มารีนนะขนส่งทางเลสามเปอร์เซ็นต์เอง นะ ห้าพันกว่าล้านอัคคี ห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าพันกว่าล้าน เบตเตอร์เลสามสี่ สามสี่เปอร์เซ็นต์ หกพันกว่าล้าน รถยังรถยนต์ยังเป็นตัวตัวนำเลย สังเกตแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยนะ จัดงานมอเตอร์โชว์เนี่ยมีคนจองรถเป็นหมื่นคันนะ ผมเห็นในตลาดเนี่ยมีรถวิ่งกันนะเป็นป้ายแดงเยอะแยะเลย ประเทศไทยไม่จนครับ แล้วธุรกิจ ที่ทำประกันที่ทำเกี่ยวธุรกิจเกี่ยวกับรถยนต์เนี่ย รวยทุกรายเลยครับถ้าคุณทำเป็นถ้าคุณเก็บเงินเป็นนะครับ ข้อดีที่แตกต่างจากการทำตลาดรูปแบบเดิม ในอดีตเนี่ยเราขาย เราขายเพื่อเพื่อคอมมิชชั่น แต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่ละ เราขายเพื่อหาความรู้ พอเรารู้แล้วเราไม่ขาย เราจะสอนคนชักชวนคนเข้ามาอยู่ในธุรกิจนี้นะ คุณจะมีรายได้จากการแนะนำสมาชิกเพราะฉะนั้นคุณขายเป็นแล้วคุณอยากขายคุณแนะนำให้ไปเป็นสมาชิกนะ เพราะฉะนั้นการแนะนำสมาชิกเนี่ยเราไม่ใช่การขายละนะไม่ได้ไม่ไม่ใช่การขายละ การแนะนำจะไม่มีวันสิ้นสุดคุณแนะนำในกอในกอไปแนะนำในขอแนะนำในคอ คุณแนะนำหนึ่งคนเนี่ยนะอาจจะบอกต่อถึงลูกหลานไปอีกเป็นร้อยเลยครับ นะ ปัจจุบันนี้เนี่ยนะ นะมีสมาชิกท่านหนึ่งมีคนที่แนะนำติดตัวแปดร้อยกว่าเกือบเก้าร้อยคน แตกไปทั้งองค์กรหมื่นกว่าคนนะ นะ ประกันภัยเป็นสินค้าที่มีวันหมดอายุแน่นอน สมาชิกซื้อแล้วต้องซื้อซ้ำแน่นอน เพราะฉะนั้น ลูกค้า เคยจ่ายเบี้ยกับที่อื่น สองหมื่นบาท สมมติรถยนต์คันหนึ่งต้องจ่ายไปสองหมื่นบาทมาเป็นสมาชิกศรีกรุง นะได้ส่วนลดนะสิบสองเปอร์เซ็นต์สมมติสมมตินะสมมติว่าสิบสอง สิบสองเปอร์เซ็นต์ได้ส่วนลด สองพันสี่ร้อย เคยจ่ายที่อื่น สองหมื่น มาเจอผมเหลือเหลือ หมื่นเจ็ดพันหกร้อย คุณคิดว่านะคุณคิดว่า เขาไม่ซื้อผมอ่ะ พอซื้อไป ปีหน้าประกันหมดอายุ เขาจะกลับไปจ่าย สองหมื่น เหมือนเดิมเหรอผมไม่เชื่อเขาก็ต้องต่ออายุเลยอะต้องซื้อซ้ำไง ไม่ต้องแข่งขันในปีต่ออายุแน่นอนเพราะสมาชิกซื้อแล้วต้องซื้อต่อ และรับการบริการที่ดีจากบริษัทประกันภัยจากพวกเราซึ่งให้ความรู้ให้ข้อมูลเขาเพราะฉะนั้นไม่ต้องมีการแข่งขันมีปีต่ออายุเพราะสมาชิกได้รับการบริการที่ดี รวมถึงส่วนลดมากพอที่จะซื้อสินค้าใช้เองอย่างอย่างต่อเนื่อง สินค้ามีหลากหลายไม่ใช่ไม่ใช่รถยนต์ละ อัคคีประเทศมาลีเราทำหมดเดี๋ยวนี้ประกันสุขภาพเราก็ทำละ เดี๋ยวนี้เราแตกลายออกไปทำถึงลิสซิ่งด้วย มีกล้องวงจรปิดด้วยมีอะไรเราแตกลายไปละนะ เพราะฉะนั้นสินค้าเราหลากหลายมากมายเลย เรามีโลกเงินผ่อนนะฮะ